เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูทริปสายมูที่คนชอบมูต้องไปนะครับ อาจารย์หมิงครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่กับเรานะครับโอ้โหปีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าภารกิจอาจารย์แน่นจริงๆ <laughs> เดือนนี้ก็ว่าแน่นแล้วนะ แต่ปลายปีเนี่ยเห็นว่ามีทริปสายมูที่บินไปมูถึงต่างประเทศเลยที่ไหนครับอาจารย์
ครับ ก็จะเดินทางไปที่พม่า
อื
นะ
มครับ
ที่ เจดีย์ชเดวากองนั่นเองซึ่ง
ครับ
ที่เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่า
อ่า
มีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยซึ่งเป็นของ
ครับ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของจริง
ครับ
นะครับ
อ่า
ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่1-3ก็2คืนแค่3วันใกล้ๆนี้เอง
ครับผม
นะครับก็จะไปไหว้เทพทันใจแล้วก็พระอุปคุตนะครับที่จะต้องลงเรือไปไหว้กลางเกาะนะพระอุปคุต
โอ้โห
นะครับ
ครับ
สำคัญที่ว่าการไปในคราวครั้งนี้เหมือนกับทุกครั้งเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้เนี่ย
ครับ
คือ ไม่ใช่เพียงได้ไปถึงปุ๊บแจกดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ขอพร
ครับ
แล้วก็ย้ายที่ไปไหว้ที่อื่นไม่ใช่คือฉันจะนั่งให้นั่งสมาธิด้วยฉันใช้เวลาอยู่ที่เจดีย์เจวกองเนี่ยไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงขึ้น เพราะว่าสถานที่นี้ไม่ใช่มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
องค์พระบรมสารีริกธาตุเท่านั้นรอบๆเจดีย์เจดีย์กองจะมี พระสุริยันจันทราจะมีจุดแม่ยักษินีที่เขาว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพระพุทธรูปนะฮะที่เรียกว่า
ครับ
มหัศจรรย์ในหลายจุดในนั้นก็จะพาไว้แต่ละจุดนะฮะซึ่งรายการ
ครับ
ดังๆก็ได้ไปมาแต่สำคัญคือว่าอาจารย์จะนำท่านนั่งสมาธิให้ท่านสัมผัส
อืม
จิตสื่อด้วยตัวท่านเองว่ามันแตกต่างกันยังไงเวลาท่านไปไหว้นะโดยที่ไม่มีคนนำหรือว่านั่งสมาธิแล้วก็คำอธิษฐานที่จะต้องอธิษฐานอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดโควิดเกิดขึ้นทุกคนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแม้ทั้งหมอดู
ครับ
ทุกคนอยู่ในความเชื่อและศรัทธาในเรื่องของการไหว้เขาเรียกว่าสายมูและฉันก็มูมาตลอดตั้งแต่ปี
ครับ
2547-48 นะครับอันนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่สำคัญมากนะเรียกว่าเปิดศักราชก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะราคาไม่แพงนะครับนะฮะ2คืน3วันอาหารการกินดีเราไปในส่วนที่เป็นเมืองใหญ่นะที่ปลอดภัยไม่ได้เป็นเรื่องของไม่ปลอดภัยนะเราเช็คทุกอย่างก็เราไปมาไม่ได้เพิ่งไปมาเป็น10
ครับผม ครับ
10 10 ครั้งแล้วครับคุณปั๊ม
อื
นะครับและได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นด้วย
ม
ประวัติของเจดีย์จวกองเนี่ยเอาแบบฟังกันง่ายๆว่ามันมีมาตั้งแต่ 2,600 กว่าปี 2,000 กว่าปีก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ อาจารย์
2,500 ปี
เกือบพุทธกาลเลยเหรอ
คือพ่อค้าชาวพม่าไง2 คนได้รับบรมสารีริกธาตุมาหลังจากที่พระเจ้าเสด็จดับขันธ์นิพพาน
ครับ
ก็นำขึ้นเรือที่จะกลับพม่าดีใจมากแต่ระหว่างเดินทางได้เจอพญานาคขึ้นมาจากทะเล
ครับ
นะที่มาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหรือต่างๆก็นำไปแต่ทีเนี้ยพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่เจดีย์กองเนี่ยมันเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นของจริงนะเป็นของจริงจริงๆแล้วก็มีอัศจรรย์จริงๆที่บอกว่าย้อนไป
ครับ ครับ
2,000 กว่าปีมีภาพวาดภาพเก่าในสมัยที่ยังไม่เป็นลานแบบนี้เป็นลานดิน มันเป็นเนินเขาสูงเป็นภูเขา
อ๋อ ครับ
แล้วทำไมมาตั้งอยู่ที่นี้หลังจากที่มาถึงพม่าแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพ่อค้าสองคนเนี่ยพี่น้องกันเนี่ย นะกษัตริย์พม่าตอนนั้นชื่อโอกลาปามั้งนะหรือชื่ออะไรไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมจำไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นกษัตริย์พม่าเนี่ย
ครับ
ก็ได้แบบศรัทธาในศาสนาพม่าจึงศรัทธาในศาสนาพุทธก็เลยหาที่ประดิษฐานไว้ว่าจะสร้างตรงไหนดีบังเอิญนะเทพที่เข้าฝันมันเกี่ยวข้องกับเทพทันใจ
อืม
นี่ไง นะครับที่ชี้นิ้วอ่ะเทพทันใจอ่ะเห็นไหมชี้นิ้วอ่ะนะครับเข้าฝันกษัตริย์บอกว่าให้ไปสร้างที่เนินนี้เนินภูเขานี้มีชื่อเนินด้วยนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็เลยสร้างอยู่การไปที่เจดีย์กองจึงต้องขึ้นลิฟต์หรือว่าต้องเดินขึ้นไป
ครับ ครับ อ๋อครับ
นั่นแหละครับนี่คือมาที่ไปเกี่ยวกับเทพทันใจด้วยเกี่ยวกับพญานาคเทพทันใจเกี่ยวกับนี่แหละฮะนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยแล้วใหญ่กว้างมากแล้วเขารักที่นี่มากสาวๆวัยรุ่นคนทำงานนักศึกษาตอนเย็นๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะมากวาดลาน องค์เจดีย์เนี่ยทั่วไปหมดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วกว้างนะไม่ได้ที่เล็กๆใหญ่มากเดินอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ โอ้โฮเป็นชั่วโมงเลย
เดินโอ้โหเหนื่อยอ่ะไกลแบบกว้างใหญ่มหาศาล
เหมือนเอาสนามฟุตบอลไปไว้
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
นะก็เชิญชวนทุกท่าน นะครับก็เชิญชวนว่าใครไม่เคยไปลองไปดูกับฉันดู
อ๋อ ครับ
นะไปเปรียบเทียบดูว่ามากับอาจารย์หมิงมามูกับอาจารย์หมิงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจะได้อะไรคุณจะรู้สึกยังไง มันต่างจากที่คุณไหว้ที่ไหนที่อื่นกับไปยังไงมันจะมีข้อแตกต่างคนไปก็ต้องรู้เหมือนคุณปั๊มมากับผม
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคุณปั๊มรู้ว่าเป็นอย่างนี้คุณปั๊มไปกับอาจารย์ A อาจารย์ B อาจารย์ C คุณปั๊มก็จะรู้ด้วยตัวเองแหละ
ครับ
หนึ่งอย่างข้อที่สองคุณปั๊มก็จะรู้ว่าเมื่อไปกับอาจารย์หมิงแล้วเนี่ยในสถานที่นั้นเนี่ยอาจารย์หมิงนั่งสวดมนต์ยังไงนั่งสอนสมาธิให้นั่งสมาธิยังไงคุณปั๊มรู้สึกยังไงแล้วคุณปั๊มขอพรและประสบความสำเร็จยังไงกลับมามันจะมีข้อแตกต่างให้เห็น
อ๋อ
รู้ได้มันไม่ยากเรื่องนี้
ครับ
การไปกับใครก็จะรู้ว่าเป็นยังไง ฉันก็เลยบอกว่าเชิญชวนทุกท่านลองมากับฉันดูสำหรับคนที่ไปกับฉันแล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่าขนาดนี้เขารู้หมดแล้วเขาก็มา
ครับ ครับ
เพราะเขามากับฉันประจำอย่างเงี้ยสำหรับคนใหม่เนี่ยแต่ฉันรับจำนวนจำกัดเช่นกัน ฉันจะรับได้เยอะก็ได้นะแต่ว่าการ
อา ครับ
control ของฉันเนี่ย control หมายถึงจิตนะ
ครับ
ที่ทุกคนจะต้องได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะมันแต่ละทริปมันต้องจำนวนจำกัดถ้ามันเยอะต้องซอยเป็น2ทริปนะฉันจะรับประมาณ
ครับ
20-30 ท่านอย่างเงี้ย30 ท่านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็รับจำนวนจำกัดประมาณนี้30 ท่าน
ครับ
นะครับ
คือ
1-3 เต็มแล้วก็ต้องว่าลงรายชื่อไว้ถ้าเต็มแล้วต้องดูว่า
ครับ
ทริปที่เสริมมาครับทริปที่2เนี่ยจะทำเพิ่มเนี่ยจำนวนคนโอเคไหมครับ
อืมครับคือคุณภาพคับแก้วจริงๆนะจากที่ฟังอาจารย์หมิงเล่านะครับอยากไปอะเป็นทริปที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชม
ลองมาคุณปั๊มมาเลย
ไม่ควรพลาดนะ
นะฮะคุณหนูนงหนูนานะว่ามาเลยนะฮะ
อ๋อ ครับพออาจารย์เล่ามาปุ๊บโหเห็นภาพเป็นช็อตๆเลยนะตั้งแต่
ครับ
ตำนานการสร้างนะที่ว่า
ครับ
ขนลุกแล้วน่าทึ่งแล้วนะครับแล้วก็ลานที่อาจารย์บอกว่ามันกว้างสุดลูกหูลูกตา
โอ้มันกว้างครับ
และน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่ง ผมชอบมากคือเด็กๆผู้หญิงมากวาดลานวัดน่ะถ้าเป็นเมืองไทยจะเห็นไหม
ใช่
น้อยน้อยมากแต่สำหรับพม่าหรือเมียนมาเนี่ย ยังมีอยู่โอ้โหดูดิขนลุกเลย <laughs> พูดแล้วขนลุกผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนเราได้สัมผัสว่าณตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ
ครับ
เคย
ยืนยัน
ครับ
เดี๋ยวเบรกต่อไปผมกำลังหารูปเนี่ยส่งให้ทางทีมงานให้ขึ้นให้ดู
โอ้โหจัดไปเลยครับอาจารย์เราจะได้เห็นภาพไปพร้อมกัน
รูปในไลน์เนี่ย ว่ามันมีภาพแล้วมีไปสืบมาเป็นที่มาที่ไปว่าเฮ้ยภาพเนี้ยที่กูเห็นกับทีมงานหรือว่า
ครับ อ๋อ
ลูกค้าลูกทัวร์ที่จ้างมาเนี่ยให้ฉันมาทำพิธีเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เห็นเขาแปลกใจจนฉันต้องไปเจอไปตลาดสกอตก็ไปเจอร้านวาดรูปเป็นภาพเก่าของเจดีย์จวกองที่เป็น
อ๋อ
พื้นดินเป็นภาพคนพม่าแต่งโพกหัวแล้วก็มีองค์เนี้ยที่เกิดขึ้นในภาพนั่นแสดงว่าภาพเนี้ยมันมีมาโบราณแล้วมันมาเกิดขึ้นจริงอีกในปัจจุบันนี้
ครับ ครับ อื้อฮือ เหมือน
ภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากแสดงตนเนาะ
เดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวชี้ให้ดูครับ
โอ้โหอาจารย์ครับตอนนี้รูปพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูปาฏิหาริย์กันดีกว่าครับว่าอาจารย์เจออะไรมานี่ก็ลุ้นไปพร้อมกันนะ
ครับ ครับ
<laughs> อยากเห็น ครับทีมงานขึ้นเลย
อ่ะภาพนี้
อ๋อ ครับ
คือเป็นเจ้าของแบรนด์หนึ่ง
ครับ
ที่จะได้นำเจ้าของแบรนด์แล้วก็หัวหน้าทีมขายไปไหว้สักการะเจดีย์เจวกองซึ่งนานมากหลายปีแล้วท่านจะเห็นตรงข้างๆยอดเจดีย์เห็นไหมฮะก็ปรากฏภาพขึ้นมาเป็นฉัตรเหมือนเป็นฉัตรแล้วก็มีจุดๆใต้ฉัตรอยู่3จุดมีฉัตร3ฉัตรลอยมา
อ๋อ ครับ
ขณะที่เราถ่ายภาพนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งบนเจดีย์แบบว่าเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นชัดไหมเป็นฉัตรเห็นไหมฮะ
ครับ โอ้โหชัดเจนเลย
นะเป็นฉัตรนี่แหละครับแล้วก็มีจุดเหมือนดวงจิตนะฮะอยู่ใต้ฉัตรแต่ละดวง
ครับ
มีฉัตรอยู่3ฉัตรเห็นชัดไหม
โอ้โหเห็นชัดเลยครับอาจารย์
ครับนี่แหละครับคือภาพที่ผมไปไหว้แล้วเกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์เยอะแยะมากมายไม่ทั้งเป็นภาพมือเป็นแบบมือผียาวๆก็มีนะแต่ผมไม่ได้เอามามันเป็นตอนนั้นทำพิธีเกี่ยวกับอินเดียทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ทำแต่งเป็นชุดพราหมณ์เป็นชุดอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับโอ้โฮอัศจรรย์
อันนี้คือ ณเจดีย์เจบกองผมเพิ่งบอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากแล้ววันนั้นเนี่ยพอไหว้เสร็จใช่ไหมครับนะคนถ่ายภาพเนี่ยก็คือในทีมงานเนี่ยก็วิ่งมาให้อาจารย์ดู
ครับ ครับ
เราก็ตกใจทุกคนก็เห็นก็แบบมันอัศจรรย์นะฮะแล้วมันเป็นภาพเกี่ยวกับสิ่งที่ดีอ่ะฉัตรก็หมายถึงเหมือนฉัตรพระพุทธเจ้าเห็นไหมที่มีพระพุทธรูปแล้วมีฉัตรขึ้นไปเหมือน
ครับ
ฉัตรต่างๆเห็นไหมเห็นชัดนะเสร็จแล้วเนี่ยวันที่จะกลับเราก็พาไปที่ตลาดสกอตเป็นการซื้อของกลับบ้านและจะเดินทางกลับ
ครับ
ไปเจอภาพนี้อีกภาพหนึ่งเป็นภาพวาดนะ ไปดูกัน
เป็นภาพวาด
เป็นภาพวาดนะครับ
อ๋อ
เห็นยัง
เฮ้ย
คุณปั๊มเห็นชัดไหม
ชัดครับอาจารย์
แล้วเห็นพม่าไหมคนพม่านี่แต่งตัวสมัยเก่าแล้วเห็นว่าเป็นดินนะเป็นภาพวาดจากศิลปินพม่า
อ๋อ ครับ
เป็นภาพวาดเก่า เก่าเลย
โอ้โฮ
เห็นยังแล้วก็ขอพรเห็นไหมมีแสงลงมาจากฉัตรเห็นไหมแล้วเห็นพม่าเนี่ยคนยืนพม่าใส่ผ้าสโรงเลยโพดผ้าหัวเลยน่าจะเป็นยุคของ
ครับ อื้อฮือ
สมัยตองอูสมัยอย่างเงี้ย หงสาวดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูจากชุดคนวาดภาพเนี่ย
อ๋อครับ
นั่นแสดงว่าเหตุการณ์ที่วาดภาพนี้มันต้องเกิดขึ้นจริงถูกปะในสมัยนั้นด้วยตาเนื้อ
ถูกต้องครับ
นะและมันก็บังเอิญเนี่ยฉันไปเจอเนี่ยมัน
ครับ
ในวันที่จะกลับเมืองไทยแล้ว แล้วคุณปามคิดดูว่าอาจารย์อยากได้ไหมล่ะ
อื้อฮือ
อยากได้ภาพนี้มาบูชา คู่กับภาพจริงที่ถ่ายก็จะถามเขามีชื่อศิลปินเขียนไว้ด้วยที่วาดภาพเขาบอกว่าภาพนี้ภาพเก่าโบราณก็ว่ากันว่า
ครับ
เขาเล่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยที่พระบรมสารีริกธาตุมาเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยว่าคือว่าตามของจริงเป็นดินหมดเลยนะรอบๆไม่มีเป็นเจดีย์เป็นเจดีย์โดดๆแล้วเป็นดินหมดเลย
อืม ครับ
นะยังเป็นตามเนี้ยแล้วก็มีคนเห็นฉัตรนะอยู่ 20-30 คนนะลอยลงมาแล้วก็สายแสงลงมาเขาก็ไปอยู่ใต้แสงนั้นแล้วขอพรเอื้อมมือขอพรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นภาพเฉลยภาพฝ่ายกินเนี่ยคุณปั๊ม
โอ้โฮ
แล้วภาพเนี้ยผมถามว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
นะผมจะซื้อกลับเมืองไทยนะครับเขาบอกว่า 50,000 บาท ไทย
50,000 บาท
ใช่เป็นภาพศิลปินมีชื่อคนวาดเลยศิลปินพม่าเลย
โอ้โฮ ครับ
นะครับผมไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อตอน 50,000 บาทตอนนั้นที่จะกลับมา
ครับ
แต่มันเป็นคำตอบถูกต้องไหมครับว่าหลังจากที่ ตอนหัวค่ำจากคืนเมื่อวานแล้ววันนี้จะเดินทางกลับไทยเราก็ไปแวะตลาดสกอตก่อนที่จะไปสนามบินแล้วก็เดินทางกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยก็ไปเจอภาพนี้
โอ้
นี่แหละมันเป็นคำตอบให้ผมได้รู้
ครับ
มันเกิดความศรัทธาในศาสนามากขึ้นอีก
ครับ
แล้วก็รู้ว่าที่เนี่ยเป็นของจริงจากประสบการณ์ตรงนี้เลยจริงๆและจากที่สัมผัสอีกมีหลายเรื่องราวเรื่องของการไปขอรูปไปขอปลดปล่อยวิบากกรรมกับยักษินีขอพรจากพระนะครับนะฮะพระยิ้มได้พระอะไรต่างๆแล้วก็สุริยันจันทราเกี่ยวค้าขายเกี่ยวกับหน้าที่การงานจึงมีเจ้าของแบรนด์ดังๆต่างๆสมัยนั้นเนี่ยเดินทางไปพม่าเยอะแม้แต่สมัยนี้
ครับ
นะจ้างอาจารย์แต่ละคนไปทำพิธีเยอะแยะไปหมดแล้วแต่สายใครสายอาจารย์ไหนแต่ของฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ฉันก็ไปของฉัน
ครับ
ก็นะครับนี่คือเล่าให้เห็นก็คือ
ครับ โอ้
ได้เห็นกันแล้วเนอะ
ครับ <laughs> บรรยายไม่ถูกจริงๆเลยครับคือ มันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะปาฏิหาริย์อ่ะคุณผู้ชมนี่แหละครับคือปาฏิหาริย์จริงๆนะครับไม่ได้มาฉัตรเดียวนะ
ใช่
โผล่มา3 ฉัตร
ใช่ สามฉัตร
พร้อมกับอีกจิตวิญญาณ3จิตวิญญาณเลย 3ดวง
ครับ ครับ
โอ้
ผมก็เลยนึกถึงเลยนะว่าฉัตรเนี่ยต้องอยู่บนพระพุทธรูปถูกปะ
ครับ ถูกต้องครับ
ที่เราเห็นสร้างฉัตรกันเนี่ยก็น่าจะเป็นดวงจิตของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามนี่และนี่องค์ที่สี่อยู่ที่นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงครับ
อ๋อ คำตอบว่าทำไมมีแค่3ฉัตรเพราะว่าองค์ที่4อยู่ตรงชเวดากองแล้ว
ใช่ถูก นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล
ขนลุก
นะครับ
ครับ
นี่แหละครับความมหัศจรรย์
ครับ
เหมือนท่านแสดงให้ผมรู้อ่ะในคลิปของผมว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
เห็นรูปนะว่าที่เรามาไหว้เนี่ยเป็นของจริงแล้วก็มีจริงนะเหมือนท่านจะบอกอย่างนั้นพระองค์ท่านจะบอกอย่างนั้น ก็ขึ้นอยู่ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณด้วยแล้วให้เราไปเจอคำตอบของภาพนี้ว่าอยู่ๆเฮ้ยภาพนี้มาจากไหน
ครับ
เรารู้อัศจรรย์พอแล้วมันดันไปรู้ประวัติมีอีกว่าอ๋อสมัยตั้งแต่ 2,000 กว่าปีเนี่ยเขาก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์แบบนี้แต่เขาเห็นด้วยตาเนื้อเลยลอยลงมาเลยชาวพม่าอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นคือฉัตรเดียวน่าจะเป็น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นปาฏิหาริย์นะครับ
น่าทึ่งมากเลยครับน่าทึ่งน่าทึ่งมากวันนี้อาจารย์หมิงเล่นใหญ่มากเลยนะ <laughs> เอารูปที่เกี่ยวกับปาฏิหาริย์มาให้เราเห็นนะ
เอาหลักฐานไงเราต้องพูดเราต้องมีหลักฐานใช่ไหมฮะทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ได้มีหลักฐานให้เห็นไม่ใช่พูดลอยๆนะแล้วฉันไปเจอจริงอ่ะเฮ้ยฉันอาจารย์เจอเยอะปั๊มหลายเรื่องลากลายเหลือเกินสิ่งอัศจรรย์น่ะ
ถูกต้องครับ อ๋อ ครับ แต่บางสถานที่บางเหตุการณ์ไม่ได้บันทึกไว้นะอาจารย์นะ
ใช่ เยอะหมดเลยทั้งพุกามทั้ง
แต่คนที่อยู่ตรงนั้นได้เห็น
ฮ่องกงทั้ง แม่น้ำ
ครับ
อะไรของจีนน่ะดังๆอ่ะ
โอ้โห
แม่น้ำใหญ่แม่น้ำอะไรหนังตรงที่เกี่ยวกับ
แยงซีฮัวโหใช่ไหมครับ
นาจาเกี่ยวกับพญามังกรอย่างเงี้ย
โอ้
มันก็ไปหมดพญางูขาวเงี้ยก็เยอะแยะแม้ทั้งญี่ปุ่นก็เจอ
ครับ
นะวัดนาริตะพันกว่าปีอย่างเงี้ยเจอเทพนะเทพสมัยนักรบสมัยก่อนยืนอยู่เนี้ยมันเยอะแยะไปหมดอะฮะจริงๆมันมีจริงอย่างที่บอก
ครับ ครับ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วบางคนฉันไม่ได้เห็นรู้สึกคนเดียวคนฉันเห็นด้วยแล้วก็มีภาพยืนยันอย่างเงี้ยว่าถ่ายติดอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ได้ฝันได้รู้ได้อะไรเงี้ยหลายอย่างนะฮะมัน
ครับ
มาประมวลกันว่าเว้ยมัน ทุกที่มันมีจริงนะ
ครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
คุณผู้ชมต้องไปพิสูจน์นะเพราะว่าศาสนาพุทธคือศาสนาแห่งการพิสูจน์ที่แน่ๆนะจิตวิญญาณของคุณเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับสบายใจแน่นอนทริปปุนครั้งนี้มีความสุขเต็มที่ขอพรให้เต็มที่แล้วก็เที่ยวให้สนุกนะครับใครที่จะจองทริปนี้ยังมีเวลาเหลือเยอะเลยนะ
ใช่ ถูก